สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลองใน EP ที่ 44 ค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะ เอ็มจะชวนคุณผู้ฟังนะคะ มาคุยเกี่ยวกับการเขียน CV ชีวิตกันค่ะ ต้องบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาล่าสุดนะคะ ก็คือมีเหตุให้ต้องเขียน CV หรือว่า Curriculum Vitae นะคะ Vitae ก็คือออกเสียงแบบอังกฤษนะคะ แต่ถ้าเป็นทางฝั่งอเมริกันนะคะ ก็จะเป็น Curriculum Vitae นะคะ ก็คือแล้วแต่ว่าสำเนียงของแต่ละคนคืออะไรนะคะ ซึ่ง CV คืออะไร CV ก็คือประวัติส่วนตัวนะคะ โดยสังเขปของเรา ประวัติการศึกษา ประวัติการทำงาน ทักษะที่จำเป็นในการสมัครงานในตำแหน่งนั้นๆนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่การเขียน CV ก็เขียนสำหรับการไปสมัครงาน การไปเรียนต่อนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเรายังต้องระบุเข้าไปว่าผลงานของเราคืออะไรนะคะ คำนิยามสั้นๆเกี่ยวกับตัวเราเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่า ฟอร์แมต ที่เราใช้มันเป็นแบบไหน แล้วก็ใช้สำหรับเพื่อการทำงานหรือเพื่อการเรียนต่อนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ค่อนข้างหลากหลาย ทีนี้เนี่ยเอมีเหตุให้ต้องเขียน CV เนื่องจากว่าต้องไปเขียน Project Proposal นะคะ แล้วเขาก็อยากรู้ว่าเราเคยทำอะไรมาแล้วบ้าง ทีนี้พอได้นั่งเขียน CV อะค่ะ ก็ทำให้คิดว่าเอ้ยมันดีเหมือนกันนะกับการที่เราได้นั่งทบทวนตัวเองว่าเฮ้ยตลอดการทำงานที่ผ่านมานะคะ 10 ปี 5 ปี 3 ปีของแต่ละคนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วมีผลงานอะไร ช่วงแรกๆที่กำลังลิสต์อยู่ว่า โอเค อย่างเรื่องการศึกษามันก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ว่าเรียนจบอะไรมา การทำงานก็เหมือนกัน เคยทำงานที่ไหนนะคะ แต่พอมาเป็นเรื่อง achievement ในชีวิตเนี่ยมันพอเราเริ่มเขียนมันเริ่มติดขัด เรารู้สึกว่าบางอย่างนี้มันเป็น achievement หรือเปล่านะ มันบางที achievement ที่เรานึกถึงหรือเรารู้สึกว่ายังภาคภูมิใจอยู่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วนะคะ ซึ่งมันก็ไม่เรารู้สึกว่าอ้าวแล้วงานปัจจุบันของเราล่ะ มันมี achievement อะไรบ้างนะคะ ก็เลยคิดว่าจะดีกว่าไหมถ้าเราจะมาลองเขียน CV ชีวิตของตัวเองดู นอกจากเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าความสำเร็จในงานของตัวเองแล้วเนี่ย เรายังสามารถที่จะเขียน CV ในแง่มุมอื่นของชีวิตของเราได้หรือเปล่า เช่นในมุมของการเงินนะคะ เมื่อต้นปีเราเคยวาง New Year Resolution ว่าเราจะเก็บเงินนะคะ ให้ได้เท่าไหร่ เรายังทำได้ไหมนะคะ ก็เลยอยากจะชวนนะคะ คุณผู้ฟังมาโฟกัสกันสิว่า Life CV ของแต่ละคนในปี 2020 เราวัดตัวเองในแง่มุมไหนได้บ้าง และเราอยากรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเองในปีนี้บ้าง เราอยากเห็นพัฒนาการของตัวเองหรือเปล่านะคะ ในปีนี้ ถ้าคุณผู้ฟังเป็นคนที่เฮ้ยอยากจะเห็น หรือว่าอยากจะรู้ อยากจะกลับมาทบทวนตัวเองอีกสักครั้งหนึ่ง ก็อยากจะชวนมาเขียน CV พร้อมๆกันใน EP นี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีคำหนึ่งของ Peter Drucker นะคะ ก็บอกว่า you can't manage what you can't measure นะคะ เขาก็บอกว่าอะไรที่คุณไม่สามารถวัดได้อะคุณก็จะบริหารจัดการมันไม่ได้นะคะ เราจะไม่รู้ว่ามันสำเร็จหรือว่ามัน fail เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเราลองวัด target นะคะ ที่เราตั้งไว้เมื่อต้นปีกับจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย มันยังเป็นตามที่เราคาดหวังอยู่หรือเปล่านะคะมาที่เรื่องการงานก่อนนะคะ การงานอาจจะเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวทุกคนมากที่สุดนะคะมีโปรเจกต์ไหนหรืองานไหนที่คุณรู้สึกว่ามันเป็น success case ในชีวิตการงานในปีนี้ของคุณบ้างนะคะ อันนี้ลองนึกดูสิว่าเฮ้ยมีโปรเจกต์ไหนที่เราภูมิใจที่จะพูดออกมาว่าเฮ้ยเนี่ยโปรเจกต์นี้เราทำมันสำเร็จในแง่ไหน วัดความสำเร็จของตัวเองเป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งอันนี้มันไม่จำเป็นจะต้องไปเหมือนกับคนอื่นนะคะ แค่เรารู้สึกว่าเอ้ยมีคนมาชมนะคะ เจ้านายชมหนึ่งครั้งว่าเฮ้ยโปรเจกต์ดีมาก มีความคืบหน้านะ อันนี้ถือว่าเป็น achievement ของคุณแล้ว คุณก็บอกเลยค่ะว่าอันนี้ success นะคะ อันเนี้ยนอกจากนี้งานเสริมล่ะ มีงานเสริมอะไรที่แบบเฮ้ยเราอยากทำแล้วปีนี้เราได้ทำหรือเปล่านะคะ อันนี้ลองชวนคุยดูนะคะ คือบางทีอ่ะเราก็นึกไม่ออกนะในช่วงแรกเหมือนการเคาะสนิมชีวิตเหมือนกันนะคะ เอมก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ ในการคิดว่าเอ๊ะ achievement ในการงานของเอมนะคะ ที่ผ่านมามีอะไรบ้าง แต่พอคิดได้แล้วก็รู้สึกว่าอ้าวเรามีความภาคภูมิใจในงานของเราเหมือนกัน แม้ว่าบางอย่างอะค่ะมันจะยากลำบากมากๆ แล้วมันทำให้รู้สึกดาวในบางช่วงบางขณะ แต่พอนึกย้อนไปเราก็รู้สึกว่าเราได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น รู้สึกว่าเป็นเอมที่เป็นเวอร์ชัน 4.0 นะคะ ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็อัปเกรดแล้ว ซึ่งการมองย้อนตัวเองกลับไปตรงนี้ค่ะ มันอาจจะทำให้เราได้ให้กำลังใจตัวเองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราไม่ได้ไม่สำเร็จนะเรายังมีความสำเร็จเล็กๆน้อยๆระหว่างทางให้เราได้ชุ่มชื่นหัวใจนะคะ อย่างเช่นของเอมเนี่ย การงานของเอมในปีนี้เนี่ยอาจจะยากหน่อยเนื่องจากสภาพตลาดเองนะคะ เทคโนโลยีที่มาช้ากว่าที่เราคาดหวังไว้นะคะ หลายอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่างานเรามันไม่ค่อยคืบหน้าเลยนะคะ แต่มันก็มีงานเสริมที่ทำให้เราได้ชุ่มชื่นหัวใจ เช่นการได้กลับมาเป็น MC นะคะ ของงานในงานบริษัท หรือว่า การได้มีงานลงเสียงนะคะในคลิปวิดีโอที่แนะนำบริการใหม่ แล้วก็คนที่เขาฟังอ่ะเขาก็บอกว่าเฮ้ยเสียงน่ารักมากๆเลยนะคะ เหมาะกับคลิป เราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขที่เราได้ส่งต่อความสุข แล้วก็ได้ใช้ความรู้ความสามารถของเราในเพื่อให้เกิดประโยชน์นะคะ อาจจะไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของเราเอง แต่ว่าเพื่อประโยชน์ของบริษัท อันนี้เราก็ภูมิใจ แล้วก็มันก็ทำให้ความรู้สึกดาวๆหรือว่าเบิร์นเอาท์ในบางทีเนี่ยมันรู้สึกดีขึ้นนะคะ อันนี้ใครที่แบบลองได้เขียนแล้วเนี่ยอาจจะได้มุมนี้ก็ได้นะคะ อีกมุมนึงค่ะ ในมุมสุขภาพค่ะ มาชวนคุยกันในเรื่องสุขภาพกันบ้าง มันดีเหมือนกันนะคะ ถ้าเราจะได้ตรวจร่างกายประจำปีนะคะ ในช่วงนี้ไปลองดูซิว่าตับไตไส้พุงของเรายังทำงานดีอยู่หรือเปล่านะคะ อย่างของเอมันก็มีโรคประจำตัวนะคะ ซึ่งต้อง follow up ในทุกๆปีนะคะ ถ้ามัน maintain ได้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้แย่ลงกว่าเดิมเราก็รู้สึกว่าโอเคแล้วนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเราได้ check up สุขภาพของตัวเองไปในตัวนะคะ บางคนอาจจะคอเลสเตอรอลสูง ความดันสูงนะคะ หรืออะไรก็ตาม ถ้าเราลองวัดแล้วนะคะ เราอาจจะหาวิธีที่ทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นนะคะ เอ็มก็เป็นคนหนึ่งที่คอเลสเตอรอลสูงมากนะคะ ด้วยกรรมพันธุ์ด้วยพันธุกรรมนะคะ จากทางครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องพยายามควบคุมคอเลสเตอรอลของเราให้มันไม่สูงมากจนเกินไป แล้ววิธีหนึ่งที่เราเจอว่ามัน work ที่สุดก็คือการออกกำลังกายนะคะ เป็นการ cardio ซึ่งมันจะช่วยทำให้แบบไขมันเราลดลงนะคะ ซึ่งพอไปวัดนะคะไปตรวจสุขภาพแล้ว อ้าว คอเลสเตอรอลดีขึ้นเฉยเลยนะคะ อันนี้เป็นผลพลอยได้จากการออกกำลังกาย การที่เรารู้ว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหนนะคะ สุขภาพของเรานั้นแก่นะคะ กว่าอายุจริงหรือเปล่านะคะ ก็ลองไปวัดดูนะคะ มันก็มีเครื่อง InBody ที่วัดว่ากล้ามเนื้อของเราเป็นยังไงนะคะ ไขมันในร่างกายเป็นยังไง น้ำในร่างกายของเราเป็นยังไงนะคะ อันนี้มันก็ทำให้เราเข้าใจร่างกายตัวเองมากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างนะคะ ให้ดีขึ้น ถ้าเรารู้ว่าเอ้ยอันนี้มันส่งผลต่อสุขภาพนะคะ อันนี้ลองคิดดูว่าสุขภาพในแง่มุมไหนที่เคยเขียนไว้เป็น New Year Resolution นะคะ ว่าเฮ้ยอยากจะลดคอเลสเตอรอลอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะเพิ่มกล้ามเนื้อนะคะ หรือว่าอยากจะดื่มน้ำให้มากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เป็นเรื่องพฤติกรรม อันเนี้ยลองไปคิดดูนะคะว่า target ที่เราตั้งไว้ตอนที่เราเขียน New Year Resolution นั้น ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนที่จะเข้าใกล้สิ้นปีแล้วนะคะ อีกมุมหนึ่งที่เอ็มก็ให้ความสำคัญเหมือนกันในปีนี้ก็คือเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ทั้งกับเพื่อนกับครอบครัวนะคะ เจ้านายแล้วก็เพื่อนร่วมงานประมาณนี้นะคะ อันนี้แล้วแต่คนเนาะ ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่พอเอ็มมันลองนั่งคิดแล้วก็ลองวัดผลในความสัมพันธ์นะคะ โดยเฉพาะกับเพื่อนนะคะ เพื่อนฝูง รู้สึกว่ามีความสุขกับการที่มีเพื่อน ดีๆนะคะจำนวนเนี่ยในสมัยก่อนอาจจะค่อนข้าง concern ว่าจำนวนเพื่อนควรจะต้องเยอะๆเราชอบไปไหนกับเพื่อนกลุ่มใหญ่ๆนะคะแต่ว่าพอเมื่ออายุนะคะถึงจุดหนึ่งของชีวิตเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องการเพื่อนที่จำนวนละเราอยากดูเพื่อนที่เข้ากับสบายใจซึ่งปีนี้เป็นปีที่ต้องยอมรับเลยว่าเป็นปีที่เพื่อนดีมากๆเพราะว่าเราคัดสรรเพื่อนเราเลือกมาแล้วว่าคนเหล่านี้แหละที่เราสามารถเรียกว่าเพื่อนได้นะคะเพื่อนในที่นี้ของเอมเลยรู้สึกว่าถ้าเราเรียกว่าเพื่อนคือเพื่อนสนิทจริงๆแล้วเราอยากจะคบเขาจนแบบแก่เฒ่าจริงๆนะคะซึ่งวิธีหนึ่งซึ่งเรารู้สึกว่ามันทำให้ความสัมพันธ์กับเพื่อนดีขึ้นก็คือเราเริ่มเปิดใจมากขึ้นพยายามหา topic ที่แบบมันค่อนข้าง relate กับเขาคุยกันนะคะแม้ว่าจะนานๆทีแล้วมาคุยเนี่ยความสัมพันธ์ของเพื่อนที่เรารู้สึกว่าเป็นเพื่อนสนิทอ่ะมันก็ยังเหมือนเดิมไม่ว่าเราจะหายกันไปหลายเดือนเรากลับมาเราก็ยังคุยกันได้เหมือนเดิมนะคะในขณะที่คนที่เป็น toxic เนาะ toxic แบบ people อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าโหเราเจอเขาทุกวันแต่เรารู้สึกว่าเขาเพิ่ม toxic ในชีวิตของเรามากเหลือเกินนะคะอันนี้เราพอเราตัดออกปุ๊บเนี่ยชีวิตเรามีความสุขมากนะคะแล้วก็มีเวลาที่ไปทำอะไรได้หลายอย่างเลยเพราะว่าเวลาที่เราอยู่กับคน toxic หรือคนที่เราแบบรู้สึกว่าไม่โอเคด้วยอ่ะมันทำให้เราแบบเสียพลังงานในการคิดถึงเขาอะแล้วเรารู้สึกว่าโหยพลังลบของเขาเยอะจังเลยนะคะอันนี้มันก็เป็นปีหนึ่งซึ่งเราตัด toxic people ออกจากชีวิตนะคะอะไรคนไหนที่ทำให้เรารู้สึกเอ้ยมีสบายใจนะคะตัดออกแล้วมีความสุขนะคะอันนี้ก็อาจจะถ้าใครลองทำแล้วทำได้นะคะอาจจะมีความสุขขึ้นในชีวิตนะคะหรือว่าลองหาในแง่มุมที่ดีงามของเขาดูว่าเขาอาจจะไม่น่ารักกับเราแต่เขาอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่น่ารักเป็นเพื่อนที่น่ารักของคนอื่นก็ได้นะคะการปรับมุมคิดก็อาจจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นนะอันนี้ก็ลองดูนะคะว่าความสัมพันธ์ที่เราอยากจะวัดในปีนี้เป็นยังไงแล้วก็ลองย้อนกลับไปดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะคะทีนี้มาถึงเรื่องที่สำคัญนะคะปีนี้หลายคนอาจจะฝืดเคืองเหมือนกันนะคะก็คือเรื่องการเงินนั่นเองการเงินเนี่ยเราคุยกันใน Money 101 เมื่อต้นปีนะคะว่าเอาล่ะปีนี้เราตั้งเป้าว่าเราอยากจะมีเงินสำรองฉุกเฉินสำหรับเหตุที่เราไม่คาดฝันซึ่งปีนี้มีเหตุไม่คาดฝันเยอะมากนะคะโดยเฉพาะ quarter 1และ2ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีแบบโอ้โหเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นโควิด -19 นะคะไม่ว่าจะเป็นไฟป่านะคะหรือว่าอะไรก็ตามเรารู้สึกว่าโหยมันโหเอฟเฟกต์ชีวิตเราเหลือเกินนะคะมันก็อาจจะกระทบเงินในกระเป๋าของเราได้เช่นเดียวกันนะคะลองไปดูซิว่าเงินสำรองฉุกเฉินที่เราเคยแบบตั้งเป้าไว้มันยังอยู่ดีหรือเปล่านะคะหรือว่าเงินออมที่เราวางแผนไว้ว่าต่อเดือนเราจะเก็บให้ได้เท่าไหร่มันยังเป็นตามแผนอยู่ไหมหรือว่ารายได้เสริมนะคะที่เกิดขึ้นนะคะในช่วงที่โควิด -19 มีไหม หรือว่ามีรายได้ทางอื่นนอกจากงานประจำของคุณหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็อาจจะสร้างความภาคภูมิใจให้กับเราถ้าเรา พอมีบ้างถึงจะไม่เยอะก็ตามนะคะ ดีกว่าไม่มีเลย อันนี้ก็ลองดูสิว่าการเงินของเราอ่ะมันดีขึ้นหรือมันแย่ลงกว่าที่เราตั้งแผนไว้นะคะอีกอันนึงที่เอ็มคิดว่าวัดก็อาจจะดีนะ เช่นทัศนคติของตัวเอง อันนี้อาจจะวัดยากหน่อยนะคะ แต่ว่าเอ็มได้รับคอมเมนต์เมื่อตอนปลายปีที่แล้วตอนที่ coaching กับหัวหน้าทีมนะคะ ว่าเขารู้สึกว่าเราอ่ะมีทัศนคติลบในบางเรื่อง แล้วก็อยากจะให้เราลองปรับทัศนคติดูลองปรับมุมมองของตัวเองดูให้มันเป็นบวก ให้มัน positive มากขึ้นในฐานะที่เราก็เป็น team leader เหมือนกันนะคะทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกใครที่เคยฟัง Keep Me Busy มาหลายๆ EP เนี่ยก็จะรู้ว่าเอมมีการเขียนไดอารี่ทุกวันนะคะ โดยที่เขียนถึงเรื่องดีๆนะคะในแอปพลิเคชันที่ชื่อ Day One เขียนว่าวันนี้มีเรื่องอะไรดีๆบ้างเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ ได้เจอใครได้กินอะไร อะไรที่มันทำให้รู้สึกบวก แล้วในวันที่แย่ที่สุดนะคะ ในความรู้สึกที่แบบดาวสุดๆในแต่ละวัน เรายังเห็นมุมที่แง่งามของชีวิตอยู่นะคะ มันยังมีมุมที่บวกได้อยู่ มันจะไม่แบบ dark 100% เหมือนที่เคยเป็นมานะคะ มันก็อย่างเช่นแบบวันนี้เหนื่อยมาก วันนี้งานมีปัญหามาก แต่วันนี้มีวินัยในการที่จะลุกขึ้นมาอัดพอดแคสต์อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นเรื่องดีๆ อย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่า อ้าวนะยังมีเรื่องดีๆนะของวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่วันที่1มกราคมเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันน่ะเอมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นทุกวัน อันนี้สามารถบอกได้นะคะ เพราะว่าเราจดบันทึกมันทุกวัน แล้วเราก็วัดผลมันทุกวันนะคะ ในวันที่เราแบบแย่จริงๆ เราโมโหจริงๆ เรารู้สึกหงุดหงิดใจจริงๆ เราก็มีวิธีระบายออก อย่างเช่นการ free writing นะคะ อย่างที่เอ็มเคยพูดในหลายๆ EP มาแล้วว่าเราอะเหมือนถามตอบตัวเองว่าทำไมเราถึงโกรธคนนี้เขาทำอะไรอย่างไรนะคะ มันก็ทำให้เหมือนสภาพจิตใจเรามันดีขึ้น จากการที่เราได้พูดคุยกับตัวเอง มีเวลาทบทวนความรู้สึกของตัวเองนะคะ อันนี้ถ้าใครที่รู้สึกว่าถูกจริตกับวิธีนี้นะคะ ก็ลองเขียนดู เพราะมันก็เหมือนเอาเรื่องแย่ๆใส่ลงไปในตัวหนังสือ แล้วมันก็ผ่านกระบวนการคิดของเรา มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าอ่ะไม่โกรธแล้วนะคะ เอ็มเคยไม่โกรธคนหลายครั้งจากการ free writing นะคะ แล้วสุดท้ายเรารู้สึกว่าอ๋อจริงๆมันไม่ใช่ความผิดเขานะ ดูอีกมุมนึงเราก็มีส่วนผิดเหมือนกันนะคะ คนเราพอรู้สึกว่าเอ้ยเราก็มีส่วนผิดเหมือนกัน เราจะสามารถที่จะให้อภัยฝ่ายตรงข้ามได้ไม่มากก็น้อยนะคะ อันนี้ไม่รู้ อันนี้ต้องลองทดลองดูนะคะ ถ้า work หรือว่าลองวัดในแง่ของการมีวินัยของคุณไหมคะ ปีนี้ Life CV ของคุณก็คือวินัยในการออกกำลังกายนะคะ ที่เคยตั้งเป้าไว้ว่า 3-4 วันต่อสัปดาห์ ตอนนี้เรายังทำมันได้อยู่หรือเปล่านะคะ แล้ว achievement ที่แบบคุณเห็นจากการมีวินัยของคุณมันคืออะไรนะคะ หุ่นดีขึ้นหรือเปล่า กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ไขมันลดลงใช่ไหมนะคะ หรือว่ามีคนชมคุณว่าโหโหหุ่นดีมากลีนเหลือเกิน อันนี้ก็อาจจะวัดผลจากการที่มีคนทักเราก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อีกอันนึงที่น่าสนใจใน CV ล่าสุดที่เอ็มไปดูใน format มานะคะ เขาก็จะมีการเขียนถึงเรื่องทักษะ แล้วก็มีการสเกลด้วยนะคะว่าสเกล 1-5 เขามีอย่างเช่นภาษาอังกฤษนะคะ skill ของเขาเนี่ย 4.5 หรือ 5 นะคะ ก็เอ็มก็รู้สึกว่ามันเป็นสเกลที่น่ารักดี อาจจะเหมือนคล้ายๆการให้ดาวตัวเองนะคะ ถ้าอย่างการพัฒนาทักษะต่างๆ เช่นเดียวกันอาจจะทักษะใหม่ที่จำเป็นในการทำงานในยุคนี้นะคะ คุณอาจจะมีทักษะในการตัดต่อวิดีโอนะคะ ถ่ายวิดีโอทำ online course อันนี้มีหรือเปล่านะคะ หรือว่าปีนี้ตั้งเป้าว่าจะอ่านหนังสือ 52 เล่มนะคะ ก็คือ 1 เล่มต่อ 1 สัปดาห์ ตอนนี้เราอ่านไปได้กี่เล่มแล้วนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็น achievement ในชีวิตปีนี้ของเราก็ได้นะคะ หรือว่า online course นะคะ ที่แบบเราลงเรียนไว้เรียนครบแล้วหรือยังนะคะ เสียเงินแล้วคุ้มค่าหรือเปล่านะคะ อันนี้ลองไปดูปีนี้ skill หนึ่งซึ่งเอ็มภาคภูมิใจในตัวเองมากเลยนะคะ อันนี้เกิดขึ้นจากการที่ไปเรียน Visual Thinking มา นั่นก็คือการเขียนลายมือภาษาไทยที่สวยขึ้นนะคะ ต้องบอกว่าเป็นคนลายมือภาษาอังกฤษเนี่ยอ่านง่ายนะคะ และทุกคนก็ชมว่าลายมือสวยนะคะ แต่พอเป็นภาษาไทยเนี่ยทุกคนล้วนยีนะคะ ลายมือคล้ายคุณหมอมากๆเลยนะคะ แล้วพอเวลาที่เราไปเขียน visual thinking อะไร หรือว่ามีคนยืม short note เราไปเวลาที่เราไปเวิร์กช็อปอะไรต่างๆเนี่ย เราจะรู้สึกเขินมากเวลาที่คนเห็นลายมือภาษาไทยของเรานะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้ลายมือภาษาไทยให้ตัวเอง 5 คะแนนเต็มนะคะ อันนี้ก็ภาคภูมิใจมากจริงๆนะคะ ทักษะที่เราพัฒนาอยู่แล้ว แล้วมันพัฒนาเพิ่มเติมได้อีก เช่น เราเคยวิ่งที่ 30 นาที ปัจจุบันเราวิ่งได้ 1 ชั่วโมงแล้วแบบสบายๆนะคะ แล้วก็ burn ได้ 600-700 กิโลแคลอรี่ต่อชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองวัดดูนะคะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันวัดออกมาแล้ว success หรือ fail นะคะ อย่างของเอมต้องบอกว่าปีนี้ฝึกโยคะมาท่าเนี่ยไม่ได้มากขึ้นนะคะ แต่ท่าเป๊ะขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็ลองไปวัดกันดูนะคะ เอมว่ามันสนุกมากกับการที่ได้ทำความเข้าใจตัวเองนะคะ แล้วก็ พอทำ CV เรารู้สึกว่าเอ้ยอยากจะออกไปทำอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นให้แบบเหมือนทั้งการงานของเราเนี่ยมันมี achievement มากขึ้น มันเหมือนมีไฟมากขึ้นนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะคะ โดยปกติเนี่ย CV ก็มักจะจบประมาณนี้นะคะ ในแง่ของความสำเร็จในแต่ละแง่มุมนะคะ ในการเรียนการทำงาน skill ต่างๆ หรือว่าการให้คำนิยามตัวเองนะคะ ในปีนี้อันนี้เอ็มว่ามันก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ในบาง CV เนี่ยเขาจะมีคล้ายๆกับการให้คำนิยามตัวเองว่า ฉันเป็นดีไซเนอร์ที่สามารถรังสรรค์งานออกมาได้แบบรวดเร็วและสวยงามตรงใจลูกค้าอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ใน CV ที่เขาเขียน แต่ถ้าเราลองเขียน CV ให้กับชีวิตของตัวเองนะคะ หลายคนอาจจะบอกว่าฉันเป็นคุณแม่ลูกสามที่มีความสุขมากๆนะคะ เพราะว่าได้เห็นพัฒนาการของเขาหลังจากกลับมาทำงานหนัก หลังจากการทำงานหนัก แค่ได้เห็นรอยยิ้มของลูกก็อาจจะมีความสุขแล้วนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นคำนิยามที่เราลองคิดสนุกสนุกให้กับตัวเองดูนะคะว่าเราค้นพบอะไรแล้วก็เราอยากจะให้คำนิยามอะไร ซึ่งมันน่าจะสนุกมากเพราะว่าในแต่ละปีเราคงให้คำนิยามตัวเองในแต่ละปีไม่เหมือนกันนะคะ ปีนี้เราเป็น podcaster นะคะ เล็กๆ ชื่อ Keep Me Busy นะคะ แต่ปีหน้าเราอาจจะเป็น podcaster ที่มีคนรู้จักเรามากขึ้นอะไรประมาณนี้เนอะมันคงสนุกดี อันนี้ก็ลองคิดเล่นๆนะคะ แล้วก็คิดแล้วก็อยากจะกลับไปลองเขียนคำนิยามให้กับตัวเองใหม่อีกสักทีนะคะใน CV อีกมุมหนึ่งที่เขามักจะไม่ได้พูดถึงกันใน CV นั่นก็คือความล้มเหลวในแต่ละแง่มุมของชีวิตนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเปรียบเหมือนแผนการทำงาน เช่นเราต้องทำ medium term plan เราต้องทำ annual plan นะคะของชีวิตเนี่ยหรือถ้าใครที่ทำ corporate เนี่ยอาจจะเคยต้องวัดผล performance ยอดขายอะไรต่างๆของตัวเองเนี่ย มันก็จะมีว่า past performance ที่ผ่านมามีอะไรที่มันเป็น failure case บ้างนะคะ อันนี้ก็คล้ายๆกับใครที่ได้ฟังน้องหมีใน The Minimalist นะคะ เขาก็พูดถึง CV of failure นะคะ นั่นก็คือแบบเฮ้ยความล้มเหลวของคุณคืออะไรนะคะ ที่ผ่านมามีความล้มเหลวอะไรบ้าง ซึ่งเอ็มว่ามันเป็นมุมที่ดีเป็นอีกมุมหนึ่งที่มันได้ดูว่า performance ของตัวเองที่ผ่านมาในแง่มุมต่างๆของชีวิต มีอะไรที่เรารู้สึกว่ามันน้อยไปหน่อยจากที่เราคาดหวังนะคะ พอรู้แล้วเนี่ยเราก็มักจะมองหา feed forward หรือว่า how to ให้มันดีขึ้นนะคะ ซึ่งเราอาจจะปรับปรุงพัฒนาได้จากมุมนี้นะคะ อันนี้ก็ชวนเขียนในมุมกลับกันนะคะว่าแล้วถ้าสำเร็จแล้วแล้วมีอะไรที่ยังไม่สำเร็จ หรือว่าอยู่ระหว่างทางความสำเร็จ แล้วมีอะไรที่ทำให้มันเร็วขึ้นได้ไหมทำให้ดีขึ้นได้หรือเปล่านะคะ หรือมีอะไรที่ต้องช้าลงกว่านี้ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งเอ็มคิดว่าพอการที่เราทำ Life CV ของตัวเองขึ้นมาฉบับหนึ่งใน 1 ปี เอ็มคิดว่ามันคล้ายๆกับการเขียนไดอารี่เหมือนกันนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้แบบอินมากจนต้องเขียนทุกวันนะคะ แต่ว่าใน 1 ปีเนี่ยพอทำแล้วมันเหมือนได้ย้อนกลับมาคุยกับตัวเอง แล้วใช้เวลาคุยกับคนอื่นมาเกือบตลอดทั้งชีวิตนะคะ แต่ว่าหลายครั้งที่เราละเลยที่จะคุยกับตัวเอง แล้วก็เข้าทำความเข้าใจตัวเองนะคะ อันเนี้ยเอ็มเชื่อว่า CV เนี้ยมันไม่ต้องไปเทียบกับใคร มันคือชีวิตของเรา เราแค่อยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นในรูปแบบของเรานะคะ มันเปิดกว้างมากๆ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็อยากจะให้ดีไซน์ CV ของตัวเองนะคะ ว่าเราอยากจะมีชีวิตแบบไหนนะคะ แล้วมีใครอยากจะรับเราเข้าไปทำงาน เข้าไปอยู่ในชีวิตของเขาหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ เอ็มหวังว่านะคะ EP นี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟัง ในช่วงเวลาที่บางทีเราอาจจะเบื่อ เบิร์นเอาท์นะคะ แต่การที่กลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วก็ทำให้ตัวเองดีขึ้น มันจะทำให้เรากลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็หวังว่า EP นี้นะคะ ทุกคนจะมีความสุข แล้วก็พบกันใหม่ EP หน้าในวันศุกร์หน้าของ The Infinity นะคะ EP นี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ